สิมีก่อนบันหนึ่งสบายดีพี่น้องวัตถุภูทุกคนเนาะงมาพบกับสองอุซ่าซะเราไต่ตามเคยน้องพี่น้องเนาะเมื่อนี้อุซ่าสิผ้าทุกคนมาเหตดตนามักจ้องพี่น้องมักจ้องของเ้านี่เป็นหน่วยน้อยๆแบบนี้แบบนี้เยวี่ๆน้อยๆแบบนี้หน่วยซ้ำนิ้วมือพี่น้องทาไปแช่หํำก่อนเนาะแช่มันบานก่อนเนี๋ยจังพีทินไหนเนาะ có con nó không chỉ cần nuôi vậy mình bụng bụng như cái xe nằm của nó xem nó bàn con tay nằm xí đây lại này nó cửa bên bàn bên bàn nam cái lại rồi nó bàn nam khắp mỏ này ซ้ำนี่กับไดร์ไลท์เต๋อไปได้ซ้ำซ้ำหมุนจองเขาบ้านเนาะอุตสาสิมาต้มน้ำปนถาแล้วก็สิมาซอยเครื่องถาเนะาะซ้ำบานกับประมาณเกือบชั่วโมงคนไหนพี่เนาะหมอฟดแล้วพี่เนาะแล้วเอาปังสิ้นไข่ใส่กันเนาะหมายมันข้าบหมายปลาขา้าวแล้วตะแหลกใส่ ใส่ปลาแหลก่อนนาะพี่น้องน้องใส่ป่า้างหลังปรุงหนักไหมมันชิ้นนัวๆเนี่ยพี่น้อง เพื่อใส่เครื่องใส่เครื่องก็ดี mm. บม่ได้ปรุงรลายปลาใส่กเนอนะปลากองเ่าพี่เนาะ ปลาฮซุกไปแล้วพี่น้องเนาะมันปิดไฟก่อนนะถอดไฟพอตักเอาตอนปลาออกไหวเนาะให้มันเย็นก่อนจังสิมัดใจก่างเอากระลูกมันมันเป็นตัวปลาเป็นกระลูกก็สีน้อยหนึ่งตักปลาให้มันเย็น ปาล,าลาเย็่ยนน้องใส่กางปนินกางหมดหลายปนไดปนิด,นด,นดใส่ปลาแล้วนะครับปลาคอปลาคอปลาลุกใส่กบกับขาบไว้พี่เนาะ คขายคือกันกัหลาบเท่าไขายดีใจนะห้องซอยก็หอมหน่อยนม ใช่ก่อน่โอกวนพักเนะ็นพักเครื่องของเข้าพี่เนอะเครื่องขงองเข้าโบราณแล้วไม่แบบทัวพี่เนอะ แล้วก็มักดินไม้มีผักหอมมีวัวชิ้นไข่ไ้น้ำมีหมักพริกพริกซอยนะมันมาลายนองขันันมีขบมากลายมีหัวหอยมีสังนัแต่้มาห่อบุมีี่เลยว่าใส่ซัมมี่้มากจองเข้าเวลาบานก็จะเป็นแบบนี้พี่หลองมันบานออกเอาก็มาเหลือเอาเอาเทลานวยก่อนเนาะก็ส่วนเบิอง่าเทลานวยอทนานวย ขนแห้งมันกับเปล่อยนีเปืือกคือตัวนี้มันเป็นขวนมันพี่เนาะเอาออกต้องแข็งแขงแบบนี้นก็บเบียบอันไหนมันอ,ออกนำกนิหนึงเปลือกมันสีเป็นแบบนี้พี่นอะเนี่ยเปลือกมันสีเอาออก นายออกลังจาาหัวใจใจกลางออกแล้วน้องผี่นอกนี่ป่าที่ว่าตำ่ตำเลยเนาะต่ำมันมันพี่นอกต่ำคือเฮาเห็ดปนป่า คนข้าวนำนำน้าต้มปลาพี่เนาะมาเป็นนัวใสไซก่อน กระบักพิกกนพี่เนงะโใส่เพ็ดปันไดกันแหละรากว่าเ้าสดกินแล้วก็ตักปลาปลาตัวต่ำลงใส่ ใส่มก่อนจางน่อยหนึ่งติมเกลือก่อนตึงเกลือลงหน่อยหนึ่งใส่หัวพักลงก่อนโมมีใบพี่น้องเขาเรียกว่าใส่หัวมันเทียรมักจองเป็นมักจองพี่น้อง ข้อในเอาเปลือกมันออกไปเลยมันก็จะเป็นแบบนี้เอาเคืองพวเฮารุมานี่ มีหอยใส่นี่คักเลยเค้ขือกับวอมี่ใส่ซัมมี่สี่มีก่อนบันหนึ่งหน้ากองพ่ากับ เรียบร,อยร้อยเร้่อพี่น้องเนี่ยเป็นแบบนี้นาะคลิปของเราจุดเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะยิ้ผ่านบนได้ก็ขอถุกข้อไข้ด้วยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันเนเรื่องพี่น้องเนี่